ไตปลากะทิของร้อยคนใต้ชอบ
พอมีกะทิเข้ามามันก็จะมีความนวลนวลนิดนึง เราใส่ชะอมลงไปหน่อย บางคนก็รู้สึกว่ามันไม่เข้า ไม่ชอบกลิ่นชะอม
กินกับขนมจีน ดัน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 วันนี้พอลงใต้กับของร้อยคนใต้ชอบแกงไตปลากะทิเราก็จะใช้ไตปลาแห้งเจ้าเดิมเหมือนกันนินส่วนเป็นหัวเชื้อแล้วก็ใส่กะทิเข้าไปส่วนผักเนี่ยก็ สารพัดผักอย่างที่เราอยากกิน ปลาแห้งนินส่วน
มีส่วน
เดือดแล้วก็ใส่ไตปลาแห้ง
อันนี้ใส่เข้าไปจุกๆเลยนะวันนี้ เพราะเขาแซ่บมากนะ
หน่อไม้ต้ม ฝักยาวแครอท
เราใส่เพื่อเอาสีมันจริงๆต้องเป็นมันเทศ
ครับ
มะเขือ
มะเขือ
ใส่แล้วก็ต้องรีบกดให้จมนะจ๊ะ
นี่ก็ดาวนะสิ
ไม่เอาฝามาปิดความร้อนได้กระจายทั่วถึง
ออกซิ ถั่วฝักยาว ของร้อย คนใต้เจอ อันนี้เป็นไตปลาแบบกะทิ
วันนี้เราทำกะทิเพราะเราจะกินขนมจีน
ลองโหวตกันเข้ามาดูว่าชอบกะทิหรือไม่กะทิ หัวกรอบ และมะม่วงหิน
นี่เราใส่ชะอมลงไปหน่อย ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะ บางคนก็รู้สึกว่ามันไม่เข้าไม่ชอบกลิ่นชะอม
กินกับขนมจีน ลองแล่สิร้อยไหม ไตปลา ไตปลา ใส่หัวกรอกเข้าไป หัวกรอกเป็นมะม่วงหิมพานต์นะ ร้อยแรงเนี่ย มันไม่ได้ใส่ปลาเพิ่มนะมันอยู่ใน ปลาของเขาฮะ ไอปลาแบบไม่กะทิมันก็ดุดันนะ
อันนี้เราจะใส่ให้ดุเดือดก็ได้นะแต่ว่าพอมีกะทิเข้ามามันก็จะมีความนวลนวลนิดนึง
รสมือเมียนี้ ร้อยจังวู้ผู้กินกับ